จากวิกฤตการณ์โควิด สิบเก้า ที่ทวีความรุนแรงทำให้ในแต่ละวันมีผู้ที่ติดเชื้อเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมาก และยังมีแนวโน้มที่จะมีผู้ป่วยเพิ่มขึ้นอีกอย่างต่อเนื่อง ถึงแม้ทีมบุคลากรทางการแพทย์จะทำหน้าที่อย่างสุดกำลัง และมีผู้ที่หายป่วยแล้วหลายคน แต่จำนวนผู้ติดเชื้อก็ยังมีมากเกินกว่าจำนวนของเตียงที่จะใช้รับรักษา ด้วยเหตุนี้ทางโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย จึงได้จัดตั้งหอผู้ป่วยกึ่งวิกฤตและวิกฤตขึ้น เพื่อเพิ่มศักยภาพและจำนวนเตียงในการรักษาผู้ป่วย ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากหลายภาคส่วน วันนี้เราจึงมีบุคลากรผู้เชี่ยวชาญ มาให้ข้อมูลเกี่ยวกับการสร้างและบริหารจัดการ หอผู้ป่วยกึ่งวิกฤตและวิกฤตกันครับ ว่าทำอย่างไรบ้าง
หอผู้ป่วยกึ่งวิกฤตแพทยพัฒน์นะครับ เกิดขึ้นเนื่องมาจากมีความแน่นหนาของผู้ป่วยที่เป็นโรคโควิด สิบเก้า ที่เข้ามาดูแลรักการรักษาที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย ในช่วงที่มีการระบาดอย่างหนัก จะมีผู้ป่วยจำนวนหนึ่งที่นอนรอคอยการรักษาอยู่ที่ห้องฉุกเฉิน โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย พวกเราชาวคณะแพทยศาสตร์และโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย ได้เล็งเห็นถึงความจำเป็นที่เราจะต้องมีการขยายงานบริการ เพื่อรองรับผู้ป่วยหนักเหล่านี้ ก็เป็นที่มาของการจัดตั้งหอผู้ป่วยกึ่งวิกฤตแพทย์พัฒน์นะครับ เราเลือกพื้นที่ที่อาคารจอดรถหน้าอาคารแพทย์พัฒน์นะครับ ซึ่งพื้นที่จอดรถนี้เนี่ยเป็นพื้นที่ที่อยู่ภายในโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย ซึ่งจะทำให้สะดวกแก่แพทย์พยาบาลและเจ้าหน้าที่ในการที่จะเข้ามาดูแลรักษาผู้ป่วยในบริเวณนี้ และพื้นที่ดังกล่าวเป็นพื้นที่โล่งนะครับ เราสามารถจะปรับเปลี่ยนเป็นหอผู้ป่วยวิกฤตได้ในเวลาอันรวดเร็วนะครับ ซึ่งเราใช้เวลาทั้งสิ้นเพียง สิบ กว่าวัน ก็สามารถทำการสร้างหอผู้ป่วยกึ่งวิกฤต โดยจะมีหอผู้ป่วยในการดูแลรักษาผู้ป่วยเคสสีเหลืองอยู่ที่ สี่ อาคาร อาคารละประมาณ สิบหก รายด้วยกันนะครับ แล้วก็จะมี หนึ่ง หอผู้ป่วย ไอ ซี ยู ซึ่งจะเป็นการรองรับผู้ป่วยที่มีอาการหนักหรือเคสสีแดง ซึ่งสามารถจะรองรับผู้ป่วยได้ประมาณ สิบ รายครับ เราเชื่อว่าหอผู้ป่วยกึ่งวิกฤตแพทย์พัฒน์นี้นะครับ จะเป็นอาคารที่สามารถจะบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชน โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ที่ไม่สามารถจะเข้าถึงการบริการในโรงพยาบาลได้ เพราะฉะนั้นผู้ป่วยที่เป็นโควิด สิบเก้า และจำเป็นจะต้องรับการดูแลรักษาในโรงพยาบาลจุฬานะครับ สามารถที่จะมาได้รับการรักษาดูแลที่อาคารแพทย์พัฒน์หลังนี้นะครับ เพราะเราคิดว่าการดูแลผู้ป่วยวิกฤตตั้งแต่ระยะเริ่มแรกเนี่ยจะทำให้ลดอัตราการเสียชีวิตลงไปได้ครับ
สิ่งที่เราคิดว่าจำนวนคนไข้ที่มันเพิ่มขึ้นมาก เราก็เลยต้องตัดสินใจที่จะเพิ่มจำนวนเตียง เพราะว่ามิฉะนั้นเนี่ยค่ะจะมีคนไข้จำนวนหนึ่งที่ไม่สามารถเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลได้ แล้วก็ต้องนอนรอเตียงอยู่ที่ห้องฉุกเฉิน เมื่อเราเปิดเข้ามาเนี่ยก็จะสามารถทำให้เราสามารถรับคนไข้ที่มีอาการหนักเพิ่มมากขึ้น ซึ่งก็ช่วยแก้ปัญหาได้จำนวนเตียงที่เราเปิดเพิ่มขึ้นมาเนี่ยเป็นการขยายศักยภาพเตียงเดิมที่เรามีอยู่ เพราะฉะนั้นก็ต้องอาศัยการระดมกำลังจากทีมแพทย์พยาบาลและผู้ที่เกี่ยวข้องเข้ามา รวมกันเป็นทีมในการที่จะทำงาน ก็ต้องอาศัยทีมแพทย์จากส่วนต่างๆที่อาสาเข้ามาช่วยที่จะดูแลคนไข้โควิด รวมถึงพยาบาลจากวอร์ดต่างๆที่ระดมกันเข้ามาสร้างขึ้นมาเป็นทีมสำหรับที่จะดูแลคนไข้กลุ่มนี้เพิ่มเติมขึ้นมาค่ะ อาคารประกอบไปด้วย ห้า หลังนะคะ หลังแรกเนี่ยเป็นหอผู้ป่วยวิกฤต ประกอบด้วยจำนวนเตียงทั้งหมด สิบ เตียง สำหรับอีก สี่ หลังเนี่ยประกอบไปด้วยหลังละ สิบหก เตียง เพราะฉะนั้นก็จะรวมเป็น หกสิบสี่ เตียง ฉะนั้นจำนวนเตียงทั้งหมดที่หอผู้ป่วยตรงนี้รับได้นั่นคือประมาณ เจ็ดสิบสี่ เตียงค่ะ ตรงนี้เนี่ยสามารถจะรองรับคนไข้กลุ่มสีแดงเป็นกลุ่มวิกฤตนะคะ ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจเนี่ยได้ประมาณ สิบ เตียง ส่วนที่เหลืออีก หกสิบสี่ เตียงเนี่ยก็เป็นกลุ่มคนไข้ที่เป็นสีเหลืองแก่นะคะ หรือว่าต้องการใช้ออกซิเจน ตรงนี้ก็จะสามารถรองรับได้ทั้งหมดค่ะ ต้องบอกว่าเราได้รับการสนับสนุนจากประชาชนทุกภาคส่วนนะคะ จากองค์กรต่างๆ และที่ช่วยกันระดมให้เงินสนับสนุนในการก่อสร้างเป็นเงินบริจาคทั้งสิ้นที่ใช้ในการก่อสร้างครั้งนี้ค่ะ
ในส่วนของกายภาพเป็นเรื่องของความท้าทายในการออกแบบแล้วก็ก่อสร้างหอผู้ป่วยส่วนขยายสำหรับผู้ป่วยกึ่งวิกฤตและก็วิกฤตที่ลานแพทย์พัฒน์นะครับโครงการนี้เนี่ยเป็นโครงการที่เกิดขึ้นเร่งด่วนของทางฝ่ายการแพทย์และการพยาบาลเพื่อรองรับสถานการณ์โควิดที่เรากำลังเผชิญอยู่ตอนนี้ทางฝ่ายกายภาพรับหน้าที่ในเรื่องของการออกแบบทั้งวางผังกำหนดเรื่องของตัวอาคารรูปแบบอาคารรวมถึงการวางแผนงานโครงการว่าจะก่อสร้างและดำเนินการยังไง แต่เดิมเนี่ยได้เริ่มตั้งต้นว่าจะทำเป็น หก หน่วยอาคารย่อยนะครับสำหรับผู้ป่วยกึ่งวิกฤตประเภทสีเหลืองแต่ต่อมาเนี่ยทางทีมการแพทย์และพยาบาลขอให้ปรับเป็นผู้ป่วยกึ่งวิกฤตสี่อาคารแล้วก็ผู้ป่วยวิกฤตหนึ่งอาคารที่จะเป็นสีแดงนะครับทางฝ่ายกายภาพก็ทำการวางแผนว่าเราจะรับผิดชอบในเรื่องของการออกแบบแล้วก็เรื่องของการก่อสร้างโดยทางฝ่ายของโรงพยาบาลดำเนินการเองสี่อาคารสำหรับผู้ป่วยกลุ่มสีเหลืองในส่วนของสีแดงเนี่ยเพื่อร่นระยะเวลานะครับแล้วก็เป็นการประสานร่วมงานกันกับทางบริษัทผู้ที่ให้การสนับสนุนโรงพยาบาลก็คือบริษัท เอส ซี จี นะครับเราตัดสินใจว่าในส่วน ไอ ซี ยู เนี่ยเราขอเชิญให้ทาง เอส ซี จี เข้ามาร่วมนะครับเราก็จัดจ้างทาง เอส ซี จี ในการทำ ไอ ซี ยู Modular ตามที่เขาทำอยู่ในพื้นที่ต่างๆเอาสองอย่างมาประกอบรวมกันโครงการนี้ใช้เวลาสั้นมากเมื่อตอนเริ่มต้นเนี่ยเราไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะทำได้สำเร็จไหมนะครับเพราะว่าเราเริ่มต้นตัดสินใจที่จะดำเนินการเรื่องนี้เนี่ยเมื่อวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมาตามมติของกรรมการอำนวยการโรงพยาบาลนะครับทางฝ่ายกายภาพเองยังต้องทำการทำรายละเอียดเรื่องของแบบนะครับทำวางแผนในเรื่องของการบริหารงานก่อสร้างรวมถึงจัดหาผู้มาดำเนินการก่อสร้างแล้วก็ติดตั้งต่างๆซึ่งต้องใช้เวลาที่สั้นมาก แต่โครงการนี้เราก็ใช้ทุกวิถีทางทุกวิธีการ สามารถที่จะเริ่มต้นในเรื่องของการก่อสร้างได้เมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคม โดยมีเป้าหมายเพื่อให้มันสำเร็จได้ในวันที่ สิบสอง สิงหานะครับ อาคารก็ใช้เทคนิคเทคโนโลยีการก่อสร้างที่เป็นระบบกึ่งสำเร็จรูป ใช้โครงสร้างเหล็กนะครับ ใช้ผนังสำเร็จรูป ใช้อุปกรณ์ระบบที่สามารถที่จะเตรียมการจากภายนอกและเข้ามาประกอบและติดตั้งภายในอาคารนะครับ เพื่อให้สำเร็จได้อย่างรวดเร็วนะครับ ก็เป็นการดำเนินการแบบคู่ขนานกัน ทั้งในส่วนของโรงพยาบาล และในส่วนของทางด้าน เอส ซี จี ทำคู่กันไปนะครับ โครงการก็ถือว่าทุกคนช่วยกันหลายฝ่ายนะครับ ทั้งในส่วนของฝ่ายกายภาพโรงพยาบาลเอง และก็ผู้ที่มาดำเนินการก่อสร้างและติดตั้งที่ตรงนี้นะครับ ก็สามารถสำเร็จได้ลุล่วงตามแผนนะครับ อาคารก็สามารถเปิดให้เป็นอาคารที่มีสภาพเป็นความดันลบด้านใน เพื่อให้ความปลอดภัยกับผู้ปฏิบัติงานนะครับ คือส่วนของฝ่ายพยาบาลนะครับ อาคารที่เป็นกึ่งผู้ป่วยวิกฤตตรงนี้เนี่ยที่ทางโรงพยาบาลออกแบบ แล้วก็ดำเนินการก่อสร้างเนี่ยเป็นอาคารแนวยาว เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแนวยาว ส่วนด้านหน้าเป็นส่วนของพื้นที่ Nurse Station ส่วนทำงานของฝ่ายการพยาบาลที่ออกแบบให้เป็นความดันบวกนะครับ ด้านในนะครับมีตั้งแต่ห้อง Anti Room ซึ่งเป็นความดันลบขั้นต้นนะครับ ห้องผู้ป่วยที่อยู่ด้านในเป็น Isolate Ward ที่เป็นความดันลบขั้นกลาง แล้วก็มีส่วนปลายที่มีความดันลบขั้นสูงสุด เพราะฉะนั้นอากาศก็จะไหลเข้าสู่ด้านในนะครับ ไม่ให้เกิดการเผยแพร่ของเชื้อโรคออกมาสู่ภายนอกนะครับ แล้วก็มีการจัดเตรียมสิ่งอำนวยความสะดวกเพื่อให้ทางทีมแพทย์และพยาบาลสามารถที่จะดำเนินการในพื้นที่ที่ตรงนี้ได้นะครับ ก็ ทั้งหมดก็เป็นภาพรวมของการดำเนินการเรื่องของการออกแบบ วางแผนการก่อสร้าง และก็บริหารงานจนสำเร็จตามเป้าหมาย โจทย์และก็ความยากของการก่อสร้างชุดอาคารนี้นะครับ ตั้งแต่เรื่องของการเลือกที่ตั้งที่ไม่ได้มีการเตรียมการไว้จะเป็นพื้นที่ก่อสร้างเอาไว้ก่อน เป็นการแปลงพื้นที่ที่เป็นที่จอดรถเดิมให้สามารถรองรับอาคารในลักษณะอาคารทางด้านการแพทย์ได้ เพราะฉะนั้นมันไม่มีการเตรียมในเรื่องของระบบสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานเอาไว้ ก็ต้องมีการมาปรับแต่งสภาพพื้นที่นะครับ เราเจออุปสรรคหลายอันที่เราไม่ได้คาดคิดเอาไว้ก่อนนะครับ แผนหลายอย่างที่จะต้องทำก็ถูกปรับเปลี่ยนนะครับ นอกเหนือไปจากนั้นเนี่ยในระหว่างการดำเนินการก่อสร้างนะครับ บริษัทที่เข้ามาช่วยเราทำงานตรงนี้ บางบริษัทก็ประสบปัญหาเจอโควิดเข้าถล่ม ก็ต้องมีการปรับแผนงานในตลอดระยะเวลาในการทำงานนะครับ ต้องใช้ทั้งความพยายามทั้งความอดทนนะครับ แล้วก็ใช้ความคิดตลอดเวลาซึ่งเป็นการประสานร่วมกันของทั้งทีม นั้นฝ่ายกายภาพไม่ได้ทำงานแต่เพียงฝ่ายเดียว ไม่ใช่เฉพาะในเรื่องของฝ่ายออกแบบและก่อสร้างนะครับ ภายหลังจากที่มีการใช้งานคือ เอฟ เอ็ม ยู นะครับ เอฟ เอ็ม ยู ก็มีส่วนในการเข้ามาช่วยเตรียมสภาพความพร้อมของอาคารรับไม้ต่อนะครับ ในอาคารหลังนี้ยังมีความยากอีกประการหนึ่งที่คาดคิดไม่ถึงก็คือความไม่เพียงพอของปริมาณออกซิเจนเหลวที่ต้องใช้ในการให้กับผู้ป่วยในสถานการณ์โควิดที่ตรงนี้ เราต้องทำการปรับแผนแล้วก็ทำการติดตั้งถังออกซิเจนเพิ่มเติมในพื้นที่มีอยู่เดิมตรงนี้ให้ทันกับเวลาซึ่งเราใช้เวลา สาม วันในการตั้งพลานออกซิเจนใหม่ซึ่งมีขนาดใหญ่กว่าเดิมเท่าตัว อันนี้ก็เป็นความท้าทายแล้วก็เป็นความร่วมมือของทุกๆฝ่ายที่สามารถทำให้มันสำเร็จลงได้ ก็อันนี้เป็นทั้งความดีใจความภูมิใจของทีมฝ่ายกายภาพที่ได้มีส่วนร่วมในการทำงานนี้กับทางโรงพยาบาลครับ
พอเราได้นโยบายจากโรงพยาบาลตกลงกันแล้วนะคะว่าเดี๋ยวเราจะเตรียมเปิดหอผู้ป่วยกึ่งวิกฤตและหอผู้ป่วยวิกฤตตรงลานจอดรถหน้าอาคารแพทย์พัฒน์นะคะที่ประชุมเราก็ตกลงกันว่าเดี๋ยวจะเป็นกลุ่มผู้ป่วยที่ช่วยเหลือตัวเองได้ค่อนข้างน้อย ถ้าจะเป็นลักษณะแบบนี้อย่างหอผู้ป่วยก็จะเป็นหอผู้ป่วยรวมนะคะก็สามารถเห็นคนไข้ได้ทุกเตียงเลยนะคะก็จะมีเคาน์เตอร์พยาบาลอยู่ด้านหน้านะคะแล้วก็เข้าไปดูแลผู้ป่วยนะคะความห่างระหว่างเตียงผู้ป่วยก็จะห่างกันประมาณหนึ่งเมตรถึงหนึ่งเมตรครึ่งนะคะดังนั้นในหอผู้ป่วยนะคะแต่ละหอผู้ป่วยก็จะรับคนไข้ได้ประมาณสิบสองรายหรือว่าถ้าจำนวนผู้ป่วยเยอะขึ้นมาจริงๆนะคะเราก็สามารถเพิ่มได้เป็น สิบห้าถึงสิบหก เตียงต่อหนึ่งหอผู้ป่วยนะคะส่วน ไอ ซี ยู นี่ก็จะประมาณสิบเตียงนะคะจากนั้นเราก็ต้องมาเตรียมอุปกรณ์เครื่องมือแพทย์ต่างๆนะคะที่จำเป็นจะต้องใช้ซึ่งตรงนี้เราก็เอาอุปกรณ์เครื่องมือการใช้ต่างๆมาจากวอร์ดผู้ป่วยที่เราปิดบริการลง กำลังคนที่เรานำมาช่วยตรงนี้นะคะในส่วนที่เป็นหอผู้ป่วยพยาบาลหนึ่งคนจะดูแลผู้ป่วยประมาณ สามถึงสี่ คนนะคะเพราะว่าผู้ป่วยกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่ต้องการกิจกรรมทางการพยาบาลค่อนข้างเยอะนะคะแต่ถ้าเป็นส่วนของหอผู้ป่วยวิกฤตนะคะอันนั้นจะใช้ หนึ่งจุดห้า ถึง หนึ่ง นะคะในการดูแลผู้ป่วยหนึ่งรายทางนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพของความหนักเบาของคนไข้ส่วนเราจะนำเอาพยาบาลตรงไหนมานะคะซึ่งถ้าเราต้องมีเปิดบริการเพิ่มนะคะเราก็จำเป็นต้องลดบริการทางฝั่งที่ไม่ใช่ผู้ป่วยโควิดลงหรือว่าจำเป็นต้องปิดหอผู้ป่วยบางหอนะคะซึ่งตรงนี้เราวิเคราะห์จากอัตราการครองเตียงนะคะเราก็สามารถดึงอัตรากำลังตรงนั้นมาได้นะคะซึ่งส่วนใหญ่ตรงนี้นะคะทุกครั้งที่เราขอความร่วมมือจากน้องๆนะคะเราได้รับความร่วมมือตรงนี้อย่างดีมากๆนะคะน้องๆทุกคนเต็มใจมานะคะยกเว้นว่าเขามีปัญหาสุขภาพจริงๆนะคะสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่าเขาต้องมาฝึกนะคะต้องมาเทรนนิ่งกันก่อนเรื่องของการใส่อุปกรณ์ป้องกันการติดเชื้อหรือชุด พี พี อี นั่นเองนะคะซึ่งถือเป็นหัวใจสำคัญนะคะของการปฏิบัติงานในการดูแลคนไข้โควิดที่นี่ สิ่งที่เราต้องระมัดระวังนะคะในการดูแลผู้ป่วยที่วอร์ดหอผู้ป่วยกึ่งวิกฤตและก็หอผู้ป่วยวิกฤตตรงนี้นะคะก็คือในเรื่องของการระวังมากๆไม่ให้มีการแพร่กระจายเชื้อนะคะไม่ว่าจะเป็นจากผู้ป่วยสู่บุคลากรหรือว่าจากบุคลากรที่เราจะนำเชื้อไปให้ผู้ป่วยรายอื่นนะคะนี่เป็นจุดที่เราต้องเน้นย้ำในเรื่องของการต้องควบคุมกำกับน้องๆมากๆนะคะดังนั้นเวลาที่เราเสร็จกิจกรรมการพยาบาลคนไข้แต่ละรายแล้วนะคะก่อนที่จะไปรายอื่นเขาจะต้องมีการล้างมือและเปลี่ยนถุงมือทุกครั้ง นะคะนี้เป็นสิ่งที่เน้นย้ำกันนะคะพยาบาล in charge นะคะข้อดีของวอร์ดผู้ป่วยแบบนี้นะคะก็คือตรง nurse station นะคะกับตรงห้องผู้ป่วยนะคะเราจะกั้นด้วยกระจกนะคะดังนั้นพยาบาล in charge สามารถมองเห็นน้องๆนะคะที่เข้าไปให้การพยาบาลได้นะคะแล้วก็จะสื่อสารจากในเคาน์เตอร์พยาบาลกับตรงหอผู้ป่วยโดยใช้ walkie talkie นะคะให้เราสามารถดูแลผู้ป่วยได้อย่างตามมาตรฐานกับอีกจุดหนึ่งนะคะเวลาที่เราจะเข้าไปในแต่ละครั้งนะคะก็จะต้องวางแผนกิจกรรมการพยาบาลอย่างชัดเจนนะคะเช่นตอนช่วงเช้าที่เราจะไปให้ Morning Care นะคะจะมีการเช็ดตัวผู้ป่วยนะคะทำความสะอาดร่างกายจากนั้นก็จะสามารถช่วยผู้ป่วยให้รับประทานอาหารหรือว่ามีการฟีดอาหารทางสายยางนะคะเราก็จะรวบรวมกิจกรรมต่างๆเข้าไปในคราวเดียวกันถ้ามีคำสั่งการรักษาจากแพทย์ก็จะเข้าไปกันอีกรอบหนึ่งนะคะหรือว่าควบรวมเข้าไปในกิจกรรมครั้งเดียวกันนะคะนี่เป็นสิ่งที่เราต้องวางแผนในการเข้าไปในแต่ละครั้งนะคะความที่หอผู้ป่วยกับหอผู้ป่วยวิกฤตนะคะอยู่ในบริเวณเดียวกันหน้าอาคารแพทย์พัฒน์นะคะเวลาถ้าผู้ป่วยจำเป็นต้องมีการ ซี พี อาร์ หรือว่ากู้ชีวิตเราก็สามารถโทรศัพท์แจ้งทางทีม ไอ ซี ยู นะคะซึ่งอยู่ในบริเวณใกล้ๆกันนะคะเพื่อนำแพทย์มานะคะแล้วก็อุปกรณ์การช่วยชีวิตผู้ป่วยนะคะจาก ไอ ซี ยู นะคะก็สามารถที่จะมาช่วยเหลือผู้ป่วยที่วอร์ด เอ บี ซี ดี ตรงนี้ได้เลยค่ะนะคะนี่ก็เป็นสิ่งที่เราต้องเรียกว่าให้ความสำคัญนะคะในเรื่องของความปลอดภัยของผู้ป่วยแล้วก็ความปลอดภัยของบุคลากรด้วยค่ะต้องขอขอบคุณน้องๆในฝ่ายการพยาบาลทุกคนเลยนะคะที่ช่วยเหลือในการดูแลผู้ป่วยโควิดนะคะทั้งในวอร์ดโควิดอื่นแล้วก็ที่มารวมตัวช่วยกันที่หอผู้ป่วยหน้าอาคารแพทย์พัฒน์ตรงนี้นะคะรวมถึงน้องๆพยาบาลน้องๆผู้ช่วยพยาบาลที่ช่วยเหลือดูแลผู้ป่วยที่ไม่ใช่คนไข้โควิดนะคะซึ่งต้องรับภาระงานหนักขึ้นนะคะในไม่ว่าจะเป็นอาคารภูมิสิริหรือว่าอาคารตึกว่องวานิชค่ะขอบคุณมากค่ะ
ก็ได้ทราบข้อมูลที่น่าสนใจเกี่ยวกับหอผู้ป่วยกึ่งวิกฤตและวิกฤตกันไปแล้วนะครับ อย่างไรก็ตาม ถึงแม้จะมีเตียงที่รองรับผู้ป่วยได้มากขึ้น แต่ก็จะดีกว่า ถ้าเรายังป้องกันตนเองอย่างเคร่งครัด เพื่อลดความเสี่ยงในการติดเชื้อ และเป็นการแบ่งเบาภาระของบุคลากรทางการแพทย์ไปพร้อมๆกันด้วยนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย